그때 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 나보다 사랑할 순 없기에.
และคุณผู้ชมครับขอเสียงปรบมือต้อนรับจุนซู
다시 너를 찾을 거야. 그때 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 나보다 사랑할 순 없.
เสียงมาเสียงมา และแน่นอนครับคนต่อไป ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแท็กยู
다시 너를 찾을 거야. 그때 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 사랑할 순 없기에.
และแน่นอนครับคนต่อไปขอเสียงกรี๊ดให้กับชาซา
어디가 난 다시 너를 찾을 거야. 그때 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 나보다 사랑할 순 없기에.
และคนต่อไปครับขอเสียงกรี๊ดให้กับอูยอง
어디가 난 다시 너를 찾을 거야. 그때 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 나보다 사랑할 순 없기에.
น้องๆครับคุณผู้ชมครับสื่อมวลชนครับและนี่คือคนสุดท้ายนิชคุณครับว่า
어디가 난 다시 너를 찾을 거야. 그때 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 보다 사랑할 순 없기에.
น้องๆครับนี่คือ ทู พี เอ็ม โอ้โห สวัสดีครับ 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 เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราอยู่กับ ทู พี เอ็ม เรียบร้อย แล้วก็แน่นอนครับว่าทั้งหมด หก ท่านในนามของ ทู พี เอ็ม ก็ได้มาเรียกได้ว่าร่วมการถามคำถามเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เหมือนกับทุกครั้งแล้วก็จะมีล่ามคอยแปลให้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมชื่นใจอย่างหนึ่งคือมีน้องนิชคุณอยู่ด้วยผมสบายใจ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะให้ทั้งหมดได้แนะนำตัวทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการ คือตอนนี้เรามีทั้งในส่วนของลาน PARK PARAGON แล้วก็มีบน บี ที เอส ด้วยนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าก็จะบังเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราให้แนะนำตัวกันก่อนทีละคนเลยครับ
주셨는데 무슨 일로 오시게 되셨나요?
ครับ
เอ่อมาเมืองไทยครั้งนี้นะผมมาอยู่ประมาณสี่เกือบห้าวันแล้วนะครับผมก็มาถ่ายโฆษณาครับมาถ่ายโฆษณาของ
ใช่ครับ อืม
Eversense เพราะว่าเราได้รับอ่าหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Eversense เขานะครับผมก็มาถ่ายหนังแล้วก็เนี่ยมาโปรโมชั่นวันนี้เนี่ยครับผม
ครับ